คุณเคยสงสัยไหมครับทำไมบางคนทำอะไรตั้งหลายอย่าง และสำเร็จไปซะทุกอย่าง แต่พอมาดูบางคนที่ตั้งใจทำตั้งหลายอย่าง แต่ไม่สำเร็จตามที่ตั้งใจ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ครับ คุณรู้ไหมว่าสาเหตุที่แท้จริงมาจากจิตใต้สำนึกลึกๆของเขาเองนั่นแหละ เพราะทุกวันนี้ถ้าคุณไปเจอเหตุการณ์อะไรก็ตามที่ทำให้คุณไม่สบายใจ แล้วดันไม่มีความสามารถเหมือนคนคิดบวกอีก เหตุการณ์ที่คุณเจอเนี่ยมันจะกลายเป็นเรื่องที่ฝังใจโดยที่คุณเองก็คาดไม่ถึงเหมือนกัน ส่งผลให้ชีวิตเนี่ยดึงดูดแต่เรื่องที่เราไม่อยากเจอทั้งนั้น ยกตัวอย่างให้คุณเห็นภาพง่ายๆเลยของเศรษฐีที่ชื่อว่า T. Harv Eker เขาทำธุรกิจส่วนตัวจนประสบความสำเร็จ และเขาก็มาค้นพบเรื่องนี้กับตัวเองว่าภรรยาผมเคยเล่าให้ฟังครับ ตอนที่เธออายุประมาณแปดขวบเนี่ย เมื่อเธอได้ยินเสียงกระดิ่งจากรถไอศครีมวิ่งมาตามถนน เธอก็จะวิ่งไปขอเงินแม่ แล้วแม่เธอก็จะตอบว่าขอโทษนะจ๊ะลูกรัก แม่เนี่ยไม่มีเงินเลยอ่ะ ไปขอพ่อสิ เงินอยู่ที่พ่อทั้งหมดเลย พอรู้แบบนี้เธอก็รีบวิ่งไปขอเงินจากพ่อ พ่อก็จะให้เศษเงินมา และเธอก็จะวิ่งไปซื้อไอศครีมโคนและกินมันอย่างมีความสุขในทันทีครับ คุณเชื่อไหมว่าเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้ซ้ำๆย้ำๆเป็นวันเป็นสัปดาห์ วนไปวนมาแบบนี้ครับ ทีฮาร์ฟเล่าต่อว่า ภรรยาผมได้เรียนรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องเงินบ้าง ความเชื่ออย่างแรกที่อยู่กับภรรยาผมก็คือ เงินอยู่ที่ผู้ชายหมด ดังนั้นเมื่อเราสองคนแต่งงานกัน คุณว่าเธอจะคาดหวังอะไรจากผมล่ะครับ มันก็คือเงินนั่นแหละ แล้วเดี๋ยวนี้เธอไม่ได้ขอเงินเล็กๆน้อยๆซะด้วย มันก้าวไปไกลกว่านั้นครับ และความเชื่อที่สองที่เกิดขึ้นกับภรรยาผมก็คือ เธอได้เรียนรู้ว่าผู้หญิงเนี่ยไม่มีเงิน ถ้าแม่ของเธอไม่มีเงินเลย แน่นอนว่าเธอก็ไม่ควรมีเช่นกัน มันก็เลยทำให้เธอใช้ชีวิตด้วยการใช้เงินของสามีเธอนั่นแหละ เงินที่ได้มาใช้ทั้งหมดก็จะเป็นของคนอื่นหมดเลย จะไม่ใช่เงินที่หาได้ด้วยตัวเอง นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงนะครับ แล้วคุณจะเห็นได้ว่า เวลาที่เราเจอเหตุการณ์อะไรก็ตาม แล้วเราแยกแยะไม่เป็น รับเข้ามาในจิตใต้สำนึกโดยที่เราไม่รู้ตัว มันจะส่งผลไปถึงอนาคตของคุณเลยนะครับ และเวลาที่มันเกิดเรื่องที่เราไม่ต้องการ เราก็มักจะไปโทษสิ่งที่อยู่นอกตัว โอ้ย ที่ฉันไม่มีเงินเนี่ย เป็นเพราะว่า เศรษฐกิจมันไม่ดีแบบเนี้ย โอ้ย ฉันมีเงินทุนเริ่มต้นชีวิตน้อย โอ้ย เจ้านายไม่ดี ลูกน้องไม่โอเคเลย คนอื่นทำกันหมดแล้ว ฉันมาทีหลัง เดี๋ยวเราให้เศรษฐกิจดีก่อน บางทีที่เรามีปัญหาทางด้านการเงินการงานเนี่ย เรามักจะจดจ่อไปที่นอกตัวเสมอ ซึ่งจริงๆแล้วเรื่องนี้มันต้องกลับไปแก้ที่ภายในตัวเอง ที่ฮาร์ฟพูดไว้คมมากเลยครับ เขาบอกว่า สิ่งที่อยู่ใต้พื้นดินเนี่ยสร้างสิ่งที่อยู่บนพื้นดินครับ สิ่งที่เรามองไม่เห็นต่างหากที่สร้างสิ่งที่เรามองเห็น มันหมายความว่าถ้าคุณอยากเปลี่ยนแปลงผลไม้ คุณจะต้องเริ่มเปลี่ยนที่รากไม้ ถ้าคุณอยากแก้สิ่งที่คุณมองเห็น คุณต้องเริ่มแก้จากสิ่งที่คุณมองไม่เห็น นั่นก็คือแก้ไปที่โลกภายในของคุณนั่นเอง อ้าวแล้วจะแก้ยังไงล่ะโชคดีนะครับที่เขาบอกวิธีแก้มาว่า สมมติถ้าคุณจะแก้เรื่องเงินเนี่ยลองย้อนกลับไปดูในวัยเด็กว่าคุณได้ยินคำพูดอะไรในวัยเด็กแล้วคุณได้เห็นใครเป็นต้นแบบในวัยเด็ก แล้วคุณมีเหตุการณ์มีประสบการณ์ฝังใจในวัยเด็กหรือเปล่า ยกตัวอย่างผู้ชายคนหนึ่งครับที่เขาแก้ได้เขาไม่เข้าใจว่าทำไมตัวเองมีรายได้ต่อปีเนี่ยเยอะมากๆเลยแต่ทำไมเขาถึงมีเงินไม่เหลือเก็บเลยอ่ะ พอมานั่งนึกย้อนกลับไปด้วยคำถามสามคำถามเมื่อกี้เนี่ยเขาก็ไปพบว่าอ๋อตอนที่เขายังเด็กแม่มักจะพูดบ่อยๆว่าคนรวยน่ะมันโลภมาก พวกเนี้ยหาเงินมาจากหยาดเหงื่อของคนจนเราควรมีเงินแค่พอใช้ก็พอแล้วไม่อย่างนั้นน่ะเราจะกลายเป็นหมูที่ตะกะนะเหตุการณ์คำพูดนี้ที่มันฝังลงในจิตใต้สำนึกเขามันเลยส่งผลให้โตขึ้นมาเขาจะใช้เงินเก่งมากเลยเอาเงินซื้อนู่นซื้อนี่จนกระเป๋าฉีกบางทีก็ใจดีให้เขายืมเงินเสียเงินไปกับการตัดสินใจผิดพลาดในการลงทุนเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมันก็มาจากจิตที่ว่าเฮ้ยถ้ามีเงินเนี่ยฉันจะกลายเป็นคนโลภและฉันจะดูไม่ดีในสายตาแม่พอเขาได้เรียนรู้เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยเขาก็มาทำความเข้าใจกับตัวเองว่า เฮ้ย จริงๆความเชื่อทั้งหมดที่มันมาขัดขวางชีวิตของเราเนี่ย มาจากแม่นั่นเอง และเจ้าความเชื่อเนี่ยแม่ก็ถูกปลูกฝังมาตั้งแต่ก่อนเราเกิดอีก นั่นหมายความว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับตัวเราเลยพอปลดล็อกวิธีคิดตรงนี้ได้เนี่ยโอ้ชีวิตทะยานมากเลยครับ เขามีเงินมากขึ้นกว่าเดิมและตัดสินใจลงทุนในคอนโดให้แม่อยู่ด้วยซ้ำกลายเป็นว่าแม่ดันชอบความร่ำรวยเฉยเลย พอคุณได้ฟังแบบนี้เนี่ยต้องคิดแล้วนะว่าจริงๆแล้วไอ้ความคิดความเชื่อเนี่ยมันก็ถูกส่งต่อผ่านกันมา จากรุ่นสู่รุ่น ส่งกันมาเป็นทอดๆแล้วก็ตกมาอยู่ที่คุณครับก็ต้องเข้าใจว่าบางทีความคิดความเชื่อเนี่ย มันไม่ใช่ของคุณไง มันเป็นของคนอื่นผมเคยเจอบางคนที่เขาติดเรื่องนี้มานานมาก บางคนเขาไม่กล้าเริ่มงานไม่กล้าเริ่มทำอะไรใหม่ๆเนี่ยเป็นเพราะว่าในอดีตเขาเคยทำอะไรบางอย่างผิดพลาด เช่นในอดีตเคยลงทุนทำธุรกิจแล้วเจ๊งไม่เป็นท่า ล้มเองเจ็บเองจนเกิดความกลัวไม่กล้าเริ่มทำอะไรอีกเลย อันเนี้ยผมเจอบ่อยมากเลยกับนักเรียน private คุณก็ต้องกลับไปเคลียร์ว่าอ๋อนั่นคือตัวตนฉันในอดีต ไม่ใช่ตัวฉันในปัจจุบันเพราะตัวฉันวันนั้นในอดีตคือคนที่ยังไม่ได้มีความรู้ความสามารถหรือประสบการณ์ที่มากพอ แต่ตัวฉันในวันนี้ฉันมีความรู้ประสบการณ์ที่มากขึ้นกว่าเดิมแล้วเหตุการณ์นั้นมันจบลงไปแล้วฉันสามารถเริ่มใหม่ได้อย่างง่ายดาย คนที่ชีวิตไปข้างหน้าต่อได้ยากเนี่ยเป็นเพราะว่าเขามักจะเอาตัวตนในอดีตของตัวเองเนี่ยมาสิงร่างตัวตนในปัจจุบันนี้ คุณต้องเตือนตัวเองบ่อยๆนะว่าอดีตมันไม่เหมือนกับปัจจุบันเสมอไปนะ พอคุณได้ฟังแบบนี้และทำความเข้าใจกับตัวเองเนี่ย จิตใต้สำนึกของคุณจะมีแต่พลังงานดีๆแล้วมันจะส่งผลให้เวลาคุณเจอเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะมาหนักแค่ไหนเนี่ย คุณจะสามารถผ่านมันไปได้โดยอัตโนมัติด้วยวิธีคิดของคุณ ตัวอย่างง่ายๆที่คุณเห็นภาพได้เลยเนี่ยคือเจฟเบซอสครับเขาเป็นมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลกเมื่อปี สองพันยี่สิบ เขาก็เคยล้มเหลวเกือบจะล้มละลายมาแล้วหลายครั้งครับ เขาเคยพลาดท่าในการทำธุรกิจขาดทุนในการทำธุรกิจหลายบาทมากคือไม่ใช่แค่หลักร้อยล้านเหรียญนะคุณ เพราะเขาพลาดหลายครั้งมากจนกระทั่งถ้าตีเป็นเงินไทยก็หลักประมาณพันกว่าล้านบาท ถึงเขาจะล้มไปหลายรอบก็ตามแต่เขาก็มีวิธีคิดที่เฉียบคมจริงๆครับเขาบอกว่าความล้มเหลวเนี่ยเป็นของคู่กันกับนวัตกรรมพวกเราเชื่อในความกล้าทดลองการทำผิดพลาดเนี่ยมันก็คือการเรียนรู้และลองทำสิ่งใหม่ๆจนสำเร็จ เจฟเบซอสยังบอกอีกว่า Amazon เนี่ยคือสถานที่ทำงานที่ ใครก็ตามที่เข้ามาทำในนี้สามารถลองล้มได้ครับ ด้วยวิธีคิดแบบนี้มันเลยทำให้เขาสามารถสร้างธุรกิจ บนเว็บไซต์ Amazon ให้มีการซื้อขายเป็นอันดับหนึ่งของโลก คุณเห็นตัวอย่างของคนที่คิดบวกจริงๆไหม ไม่ว่าเขาจะเจอปัญหาอะไรก็ตามเขารับมือกับมันได้หมด คุณต้องเข้าใจนะครับว่าการคิดบวกเนี่ยมันไม่ใช่คือการหลอกตัวเองว่ามันไม่มีปัญหาแต่มันคือการสอนตัวเองให้มีความสุขภายใต้สถานการณ์ที่มันมีปัญหาอยู่นี่คือคีย์ทองคำเลยที่ผมเพิ่งเห็นผ่านหน้า Facebook จากคนที่เขาประสบความสำเร็จเขาเขียนไว้ มันมีเหตุการณ์หนึ่งที่น่าตกใจมากแต่ขยายความเข้าใจเรื่องนี้ได้ชัดที่สุดเลย ในงานสัมมนาของ T-Hub เนี่ย เขาประกาศขึ้นเวทีว่าพวกคุณคนไหนเนี่ยเต็มใจจะลงมือทำทั้งๆที่ต้องเผชิญหน้ากับความกลัวความอึดอัดบ้างไหมครับทุกคนก็ยกมือขึ้นเท่ๆครับแต่คุณรู้ไหมว่าหลังจากนั้น T-Hub ก็หยิบลูกธนูปลายลูกศรเนี่ยเป็นเหล็กเป็นโลหะขึ้นมาแล้วก็ประกาศว่าเพื่อฝึกฝนวิธีการนี้เนี่ยนะครับผมอยากให้ผู้เข้าอบรมทุกคนเนี่ยหักลูกศรธนูเนี้ยด้วยลำคอของตัวเองแล้ว T-Hub ก็สาธิตด้วยการเอาลูกธนูเนี่ยมาเจาะที่ปลายคอหอยเนื้อนุ่มๆบริเวณตรงลำคอขณะที่ให้อีกคนหนึ่งเนี่ยใช้ฝ่ามือยันอีกด้านของปลายธนูเอาไว้แล้ว T-Hub ก็ประกาศว่าคุณต้องเดินตรงเข้าหาลูกศรธนูจนกว่ามันจะหักด้วยลำคอของคุณโดยที่มันจะไม่เจาะทะลุคอหอยของคุณเสียก่อนพอได้ยินแบบนี้เนี่ยคุณพอจะนึกภาพบรรยากาศในงานออกใช่ไหมว่าทุกคนทำหน้าตาช็อกมากแต่ผลลัพธ์ที่ออกมาก็มีคนที่ทำหักได้จริงๆกับคนที่ทำหักไม่ได้คือไม่มีใครตายนะครับเพราะว่าคนที่ทำไม่ได้ก็จะกลัวแล้วเวลาดันไปข้างหน้ามันก็เจ็บเขาก็ต้องปล่อยลูกธนูให้มันหล่นลงพื้นครับ พอทำเวิร์กช็อปนี้จบเนี่ยทีฮาร์ก็ตั้งคำถามว่าเวลาที่คุณพยายามทำสิ่งใหม่ๆเนี่ยตอนนั้นคุณรู้สึกสบายใจหรือว่าอึดอัดครับแน่นอนว่ามันจะต้องอึดอัดแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นล่ะ คุณก็ต้องฝึกฝนหาทางออกจนในที่สุดคุณทำมันได้และคุณก็จะกลับมารู้สึกสบายใจอีกครั้งหนึ่ง หมายความว่า เวลาเดียวที่ทำให้คุณสามารถเติบโตได้คือชั่วขณะที่คุณรู้สึกอึดอัดนั่นเอง เหมือนกับตอนที่ทำเวิร์กช็อปธนูแน่นอนว่ามันจะมีความคิดลบมันจะมีความคิดกลัวไปก่อนล่วงหน้าแล้ว กลายเป็นว่าคนที่ทำไม่สำเร็จเนี่ยเขากำลังถูกความคิดครอบงำชีวิตเขาอยู่ครับ นั่นหมายความว่าพลังจิตพลังใจของคุณเนี่ยมันต้องใหญ่กว่าความคิดเสมอ คือมันเป็นเรื่องสำคัญมากเลยนะ ล่าสุดเพิ่งเจอคอมเมนต์หนึ่งในช่อง YouTube เนี่ยมีคนมาบอกว่ารอบข้างเนี่ยมีแต่คนตะโกนว่าเราทำได้เราทำได้แต่เสียงข้างในเนี่ยกลับบอกว่าตัวเองอะทำไม่ได้ นี่เป็นเสียงในหัวที่ขัดขวางชีวิตมากๆเลยครับแล้วคนส่วนใหญ่เป็นแบบนี้บ่อยมากเลย ถามว่าถ้าคุณเคยเจอแบบนี้คุณจะแก้ยังไงล่ะ ผมจะเปรียบเทียบให้คุณได้เห็นภาพถ้าวันนี้ มีเพื่อนมาบอกคุณว่าเฮ้ยแกเนี่ยเชื่อไหมว่าแกเป็นอมตะได้ไม่มีวันตายชาติเนี้ยแกมีอายุขัยได้เป็นหมื่นปีเลย คุณจะเถียงเขากลับไหมโอ้โหแน่นอนฮะเพราะมันไม่ใช่เรื่องจริงนี่ถูกปะ ถึงแม้คุณจะบอกว่าโอ๊ยฉันไม่กล้าเถียงเขาหรอกก็ตามนะแต่ภายในของคุณน่ะก็เถียงในใจไปเรียบร้อยแล้ว ฉันใดก็ฉันนั้นแหละคุณ ทุกครั้งที่มีความคิดลบอะไรก็ตามคุณสามารถค้านได้เลยเนี่ยอ่ะอย่างถ้าเป็นเคสเมื่อกี้เนี่ยโอ้โห ตัวเองมักจะบอกว่าทำไม่ได้ ให้คุณเถียงตัวเองกลับได้เลยครับ รู้ได้ไงว่าทำไม่ได้อ่ะถ้าความคิดยังเถียงกลับอีกว่าก็เคยลองหลายครั้งแล้วอ่ะมันไม่สำเร็จสักทีอ่ะ คุณสวนกลับได้เลยอ้าวแล้วแต่ละครั้งที่ลองมีความรู้มากแค่ไหนมีประสบการณ์มากแค่ไหน แล้วเคยปรึกษาคนที่เขาทำสำเร็จบ้างหรือเปล่า คนสำเร็จเขาใช้วิธีการไหนล่ะ ทดลองมากพอหรือยังล่ะ เห็นปะ พอคุณถามในทางที่บวกขึ้นเรื่อยๆเนี่ยความคิดมันก็จะเริ่มเห็นทางสว่างแหละ นี่คือวิธีกำจัดเสียงด้านลบของตัวเองที่คนประสบความสำเร็จในชีวิตเขาใช้กันบ่อยมากนะคุณรู้ป่ะ สรุปก็คือคุณต้องมีพลังจิตพลังใจที่เข้มแข็งและใหญ่กว่าความคิดของคุณเสมอ เพราะความคิดของคุณเนี่ยมันเปรียบเสมือนอวัยวะส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณด้วยซ้ำ คุณลองนึกภาพดูถ้าเปรียบความคิดของคุณเสมือนมือข้างหนึ่งเนี่ย มือข้างนี้มันจะตบต่อยตีคุณแรงแค่ไหนคุณจะทำยังไงอะครับจะตัดมือข้างนั้นทิ้งเหรอครับนั่นหมายความว่าคุณก็ต้องฝึกควบคุมความคิดของตัวเอง ฝึกให้คิดแต่สิ่งที่ดีคิดแต่สิ่งที่บวกเท่านั้นเพราะถ้าคุณปล่อยให้เขาคิดลบเนี่ยเขาจะกลายเป็นศัตรูของคุณไม่ต่างอะไรจากมือข้างหนึ่งที่คอยตบตีเราตลอดเวลาวิธีคิดที่คุณได้ฟังส่วนใหญ่ผมอาจจะอ้างอิงได้ไม่หมดแต่วิธีคิดเหล่านี้ก็ล้วนมาจากคนที่เขาลองมาแล้วทดลองมาแล้วจนสำเร็จนะครับสามารถลงมือทำตามได้เลยบางส่วนก็มาจากหนังสือดังที่ชื่อว่า Secret of the Millionaire Mind คนเหล่านี้ไม่ได้รวยเพราะว่าเป็นนักเขียนนะครับแต่รวยมาก่อนหน้านั้นแล้วแล้วรวยเพิ่มขึ้นไปอีกจากการเขียนหนังสือ ผมก็ย่อยให้คุณเข้าใจง่ายๆ ประหยัดเวลาชีวิต ฟังแล้วเป็นยังไงกันบ้าง อยากอ่านคอมเมนต์เหลือเกิน ใครที่ฟังเป็นครั้งแรก ชื่นชอบเกี่ยวกับวิธีคิดการพัฒนาตัวเอง ด้วยจิตวิทยาการพูดการสื่อสารต่างๆ ติดตามช่องนี้ได้ เดี๋ยวจะอัปเดตความรู้ที่ใช้ได้จริงความรู้ใหม่ๆ ให้คุณได้ฟังก่อนใครๆ ในทุกๆ เจ็ดโมงเช้า พบกันใน episode ต่อไปกับผม Eiffel Amazing Storytelling ครับ